สวัสดีครับพบกับผมหมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ คลิปนี้ตอนนี้อยู่ตรงแม่น้ำโตนเลสาบนะครับที่ไหลมาจากทะเลสาบเชื่อมแม่น้ำโขงกับ ทะเลสาบเขมรอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะหรือเรียกโตนเลสาบนั่นเอง ก็ทะเลสาบนี้ด้านหัวอยู่ ทางเมืองเสียมเรียบพัตบองนะครับเขมรเรียกบัดดำบอง แล้วก็ลงมาผ่านกำปงชนัง แล้วก็ยาวมาจนเป็นลำน้ำ สายใหญ่นี้นะครับ นะฮะเชื่อมต่อกับพนมเปญ แล้วก็ไปเชื่อมแม่น้ำโขงนะครับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้อยากให้ดูครับว่า บ้านเรือนที่ผมเห็นนะครับ เขามีน้ำท่วมทั่วไปนะครับก็คือน้ำท่วมทุกปีแล้วสังเกตการก่อสร้างบ้านนะครับ เป็นเหมือนกับ ของเราสมัยก่อนนะครับ บ้านไทยสมัยก่อนลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ตั้งเรือนแล้วถึงแม้ตลิ่งสูงสังเกตไหมครับ เขาตั้งขึ้นไปตลิ่งสูงเนี่ยเป็น10 เมตรนะครับ แล้วเขายังยกพื้นสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าตรงที่นี่เนี่ยน้ำมันหลากเยอะ พอน้ำหลากมาเนี่ยก็ ทำอะไรไม่ได้มันก็ท่วมไปหมดนะครับตรงไหนที่ไม่นั่นนี่เขาก็มีเหมือนเป็นกำแพงล้อมรอบนะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นไปอีก ก็คือถ้าไม่ยกพื้นสูงก็ต้องยกคันดินสูงขึ้นไปให้หนีน้ำนะครับนี่ครับดูบ้านเรือน แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือว่าตรงไหนถ้าเกิดเขาไม่ยกเรือนสูงก็จะเป็นการก่อสร้างอีกแบบที่หนีน้ำก็คือเรือนแพนะครับสมัยก่อน เมืองไทยเนี่ยมีเรือนแพทั่วไปที่เห็นเป็นลำน้ำเจ้าพระยาเป็นอะไรนี่มีเรือนแพแน่นขนาดหมดนะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ ของเขมรก็ยังมีอยู่เพราะเรือนแพเนี่ยมันลอยตามน้ำนะครับแต่ตอนหลังก็มีระเบียบเมืองมีอะไรขึ้นมาเรือนแพก็ไม่ได้รับอนุญาตนะครับเดี๋ยวก็ชมไปนะครับแล้วจะยาวไปเรื่อยๆก็จะให้ดูกันนะครับบ้าน ตลิ่ง การยกพื้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยคลิปสุดท้ายมีตรงที่ทำการ เป็นเหมือนกับสำนักงานอะไรสักอย่าง สูงแบบตึก 5-6 ชั้นได้เลยนะครับเขายกพื้นขึ้นไปเผื่อหน้าน้ำท่วมนะครับตรงนั้นอยู่บริเวณที่ใกล้น้ำจุดน้ำท่วมสุดนะครับ ของประเทศกัมพูชาครับชมกันครับ ครับตรงนี้นะครับนอกจากเป็นเรือนแพแล้วเห็นไหมครับอาคารตรงนั้นนะครับติดธงเหมือนเป็นออฟฟิศของ ทางราชการเขมรเขานะครับ แล้วดูครับสูงเท่าไหร่ สูงไปประมาณตึก 5-6 ชั้นได้นะครับสุดยอดจริงๆครับ